ถึงล่าสุดเลยค่ะวันเกิดคิมที่ผ่านมา
ครับผม
เป็นไงบ้าง
สนุกสนาน
เออ
เป็นไงบ้างคะ
ซื้ออะไรให้เขาของขวัญเลยไหมคะ
เป็นของขวัญพิเศษไหมคะ
ของขวัญเนี่ย ซื้อเป็นหมวกให้ครับเป็นหมวก
ทำไมถึงซื้อหมวก
ซื้อหมวกเขาชอบใส่หมวกไงเราก็เลยซื้อหมวกให้ครับ
อืม อันนี้เลือกเขาเองหรือเปล่าเลือกเองเลย
เลือกให้เองเลือกให้เอง
คือเหมือนเราจะรู้ใจเขาทุกอย่างอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
เขา
เหรอไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า <laughs> ไปถามเขาดูอีกทีแล้วกัน
เออเขาว่าไงบ้างอะคะพอเห็นของขวัญ
เขาก็ไม่ว่าไงครับก็ขอบคุณมากก็ไม่มีอะไร
เออทีนี้ก็เลยใส่ประจำเลยในไอจี
ก็ใส่ ก็ ใส่ทุกวันมั้ง ใส่บ่อยใส่บ่อยใส่บ่อยฮะ
รู้สึกไงบ้างเขาใส่ติดตัวตลอด
ก็ดีใจก็ซื้อไปแล้วได้ใช้ก็โอเค ครับ
เราอวยพรเขาว่ายังไงบ้างไหมคะนอกจากของขวัญที่ให้แล้ว
ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ให้แล้วก็บอกมีความสุขมาก ครับผมขอให้เจอแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับปาร์ตี้นี่เราเป็นพ่องานไหม
มีไปบอกรัก
ของวันเกิด
ไม่เขาคิดเองครับคิดเองทุกอย่างครับผมเราก็แค่ มีเพื่อนไปตากล้องแล้วก็เอาเพื่อนไปอย่างเงี้ยไปถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยครับผม
แต่เราไม่ได้ถ่ายเองใช่ไหมคะงานนี้เออไม่ต้องมาถ่าย
ไม่ถ่ายเองครับ ไม่ถ่ายเองเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ผมไปถึงช้าด้วยเพราะว่าไปถ่ายละครมาต่างจังหวัดนะ
ปาร์ตี้เขาจัดอะไรกันบ้างครับมาวันนั้นกิจกรรมที่เขาทำกัน
ก็เป็นธีมนีออนฮะครับผมก็ แต่งตัวเรื่องแสงเรื่องแสงก็ไม่มีอะไรมากก็เฮฮาสนุกสนานคุณพ่อเขาก็ไป
แต่ของหมาก แต่ของหมากไม่ค่อยแบบว่านีออนอะไรเท่าไหร่นะลูก
นั่นเลยครับมาจากกองถ่ายครับผมมาจากกองถ่ายเลยมีผ้าใบไปนี่ก็โชคดีมากแล้วครับผม
เห็นเขียนชื่อคิมที่ตัวด้วยวันนั้น
อ๋อก็นิดนึงนิดนึงแล้วกันเขียนนิดนึงนิดนึง
นิดนึงคืออะไร
ก็จะได้มีอะไรนีออนนิดนึง
เขียนที่ตัวหรือว่าเขียนตรงหน้าอกครับมา
เขียนตรงนี้ครับตรงแขนตรงแขน
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกเขียนชื่อคิมอะฮะ
มีคนเขียนให้ครับ
อ๋อคิมเป็นคนเขียนเอง
<laughs> เปล่าเปล่าก็เจ้าของวันเกิดชื่อเจ้าของวันเกิดเป็นธรรมดาไม่มีอะไร
แสดงว่าคนอื่นเขียนไม่ใช่เราเขียนแค่คนเดียว
ครับ <laughs> อีกข้างหนึงเป็นชื่อแม่ <laughs> ครับผม
เหมือนเราเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งให้กับเขาเลยไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็เขียนสนุกสนานเฉยๆครับไม่มีอะไร
นอกจากมีแบบว่าของขวัญหมวกให้อย่างเงี้ยมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมครับเค้กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับเอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะ <laughs> ปีนี้ไม่มีเวลาเตรียมตัวครับ
มีแบบซีนหวานอะไรอย่างงี้มั้ยไหมคะให้เพื่อนแบบว่าอิบกิ้วกัน
ก็ไม่มีอะไรเท่าที่เห็นก็คือในรูปตาม IG ของแต่ละคนก็น่าจะได้เห็นกันหมดแล้วนะครับก็เป็นมันก็ไม่มีอะไรก็มีขอพร เป่าเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่มีอะไร
อย่างคิมเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากให้เราเนี่ยอยู่ดูแลข้างๆแบบนี้ตลอดไป เราว่าไงคะรู้สึกไงคะ
ชื่นใจ
ไม่เขินล่ะ
รู้สึกยังไง
<laughs> ดีเราก็มีความสุขไงถ้าเราทำให้เขามีความสุขได้เราก็มีความสุขครับผมก็ขอบคุณมากที่ เลือกเราให้เป็นคนดูแล
เราพร้อมจะอยู่ดูแลเขาตลอดไปไหมคะ
เออ
ครับผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
เขามีมาบอกเราเองกับตัวไหมคะแบบมาพูดประโยคประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยบอกเอง
ไม่ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูสัมภาษณ์น้องแล้ว
เขามีมาขออะไรพิเศษไหมมีมาขออะไรเรา
ไม่มีครับไม่มี
วาเลนไทน์ล่ะครับเรามีเวลาเตรียมตัวที่จะเซอร์ไพรส์อะไรกับน้องไหม
เนี่ยพี่ทักเนี่ยต้องจัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ย
เตรียมยัง
ยังไม่ได้เตรียมเลยยังไม่ได้เตรียมเลยเพราะว่า ก็มีแต่คิวละครช่วงนี้ครับผม
อย่างวาเลนไทน์ค่อนข้างจะใกล้กับวันเกิดเนาะจะมีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์ให้เขาอีกไหมคะ
ก็อาจจะพาไปกินข้าวนิดหน่อยก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันฮะ
อืมมีเคลียร์คิวรอไว้เลยไหมครับวาเลนไทน์
พี่แพรล็อกเลยนะ โอเค ครับก็ถือว่า ให้ความสำคัญกับวันนี้สักวันหนึ่งอ่าฮะ
แต่ถามน้องหรือยังครับว่าว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออลืมเนี่ย เออว่างไหมเนี่ยเช็ค
ได้คุยกันไหมไม่ได้คุยกันยัง
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยกันเรื่องวันที่14ยัง
วาเลนไทน์มันเป็นวันของคู่รักกันนะเนอะ
อืม อืมครับก็ เราก็มอบความรักให้กันทุกวันก็ได้ครับผม
ตอนนี้ดู happy ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ happy เนาะความรัก
happy เรื่อยๆครับเรื่อย
ชีวิตหมากอยู่แต่ในกองอยู่แต่หออย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ๆช่วงนี้ก็ถ้าไม่กองก็อยู่ฟิตเนสอะไรเงี้ย <laughs> อยู่บ้านพักผ่อน
ทำไมถึง
เพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปหมวยฐานครับผมก็ได้ก็มีเวลาว่างบ้าง
อืมทำไมถึงกลับมาฟิตอะไรกันนะ
อืม
ทำไมถึงกลับมา
ก็ เดี๋ยวมีคนด่าว่าอ้วนเนี่ย
อืมคือยังมี
เราก็มีคอมเมนต์มาบ้างอะไรอย่างงี้
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
เขาว่าไงบ้างตอนนั้นเขาว่าเราว่าไงบ้าง
มีบ้าง ว่าเอ้ยอวบขึ้นอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดายุบหนอพองหนอครับ
นอยไหม
เป็นกันทุกคน
นอยไหม
เฉยเฉยเฉยๆผมก็ อ้วนกว่านี้ก็เคยมาแล้วเออ
ว่าเราไปพากันทานกับคิมอะไรอย่างงี้บ่อยๆหรือเปล่า
คือความสุขครับผมเออครับผม
ออกคนเดียวหรือว่าชวนคิมออกกำลังกายด้วยครับมา
ออกด้วยกันพร้อมกันนั่นแหละครับ
เออ
ไปว่งไปวิ่งก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรม
อืม
ดีๆด้วยกันครับผม
แล้วว่าตอนนี้ควงคู่ไปออกกำลังกายด้วยกัน
พากันไปครับผม
โอเคคือลดไปเยอะยัง
ฮะ
ลดไปเยอะหรือยัง
ก็เยอะใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้วอยู่ในที่ที่พอใจ
โอเค
นะ ใช่ครับก็ล่าสุดจริงๆผมไม่ได้ไปเองแต่ว่าทางคุณแม่เนี่ยก็ ไปเป็นประจำอยู่แล้วที่แบบขึ้นดอยไปแล้วก็เสื้อกันหนาวไปแจกเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งเสื้อกันหนาวเนี่ยก็ได้เงินมาจากพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันทยอย เขาเรียกว่าอะไร ร่วมสมทบทุนอะไรเงี้ยก็ไปช่วยกันครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
นี่เรียกว่าเป็นความตั้งใจของเรา
ใช่แล้วก็ถ้ามีโอกาสจริงๆผมก็ ไปที่เหนือบ่อยเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปเอง
อันนี้เป็น
แต่ครั้งนี้คุณแม่กับเพื่อนๆคุณแม่ได้ไปเขาไปทำกัน
นี่ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ยหลายครั้งมากครับจริงๆ เยอะมากๆเยอะมากๆแต่เราก็ ไม่ค่อยได้บอกอือฮึ
อืมทำไมถึง
เสื้อมันเหมือนเป็น MK
ใช่ก็จริงๆจริงๆเราก็ตั้งใจเป็นให้มันมีคำว่า MK ก็คือ more to kids ก็คือว่าอยากให้เด็กๆได้มีอะไรที่มันมากกว่าให้เขาได้ มีโอกาสที่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ช่วยเขาก็ถือว่าเป็นโครงการ ของเรา
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์ไปทำอะไรกับคิมอีกไหมที่เป็นงานบุญ
มีแน่นอนครับมีเรื่อยๆแน่นอนแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างก็จะเห็นเดี๋ยวผม จะมีกิจกรรมให้ติดตามใน IG ละกันว่าแบบ จะไปที่นี่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยตามไปครับ
เหมือนพยายามทำกิจกรรมร่วมกันตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ทำแล้วมันรู้สึกดี happy อะไรเงี้ยก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆแล้ว น้องก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วยครับผม
เสริมดวงรัก
เสริมด้วย <laughs> ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะมอบสิ่งดีๆคืนให้กับสังคมครับผม